แนวรุกเรียงหน้ายิง อโมริมปลุกผีอาละวาด อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขม แจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับสำหรับรูเบน อโมริม กุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เก็บชัยชนะนัดแรกต่อหน้าแฟนๆณสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดได้สำเร็จ หลังจากไล่ถล่มเอาชนะเอเวอร์ตันไปแบบขาดลอย 4-0 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เกมนี้อโมริมยังคงยึดระบบ 3-4-3 โดยให้คอบบี้ไมนูออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริง เช่นเดียวกับโจชัวเซิร์กเซ่กองหน้าชาวดัตช์ที่ประสานงานกับอามัดเดียโลและมาคัสแรดฟอร์ดในแนวรุก โดยปีศาจแดงได้ 4 ประตูจากมาคัสแรดฟอร์ดและโจชัวเซิร์กเซ่คนละ 2 ประตู จบเกมแมนยูถล่ม 4-0 เป็นการชนะด้วยสกอร์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หลังเคยชนะเซาท์แฮมป์ตันกับเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 และเป็นการคว้าชัยครั้งแรกของรูเบน อโมริมในพรีเมียร์ลีกด้วย เก็บเพิ่มเป็น 19 คะแนน ขึ้นมาอยู่อันดับ 9 แล้ว ส่วนเอเวอร์ตันนะครับมี 11 แต้มเท่าเดิมยังรั้งอันดับที่ 15 ถึงตอนนี้ผลงานของอโมริมในการคุมทัพปีศาจแดง 3 เกมดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในทุกมิติเลย โดยยังไม่เคยแพ้ใครและเป็น 3 เกมที่ติดต่อกันที่ยิงประตูได้ ขณะที่เหล่าบรรดาลูกทีมดูเหมือนจะเค้นฟอร์มเก่งกลับมาอวดเจ้านายใหม่ ไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดที่ทำไปแล้ว 3 ประตูในยุคอโมริม ส่วนอามัดเดียโลก็ทำไปแล้ว 3 แอสซิสต์ครับ นับตั้งแต่กุนซือชาวโปรตุเกสเข้ามาคุมทีม อย่างไรก็ตามแม้ว่าอโมริมจะพาทีมคว้าชัยในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันแล้ว และเป็นคลีนชีตแรกของเขาด้วย แต่เจ้าตัวยืนยันว่ายังมีหลายเรื่องที่นักเตะต้องพัฒนา โดยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่า มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมาก แต่เราต้องยึดความจริง เราทำงานได้สำเร็จแต่เรายังต้องปรับตัว และมันต้องใช้เวลาอีกนาน เราได้ประตูในจังหวะที่เหมาะสม และมันเป็นเกมที่เราไม่ได้โฟกัสเฉพาะผลลัพธ์เท่านั้น เรามีงานต้องทำอีกมาก แต่มันเริ่มดีขึ้นและเราชนะ เราต้องโฟกัสถึงฟอร์มให้มากขึ้น เรามีจังหวะที่ดี แต่เราก็ยังมีช่วงที่แย่บ้างเหมือนกัน ขณะเดียวกันอโมริมเอ่ยถึงการส่งโจชัวเซิร์กเซ่ลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าตัวจริง ก่อนที่หัวหอกดัตจะตอบแทนด้วยการซัดได้ 2 ประตูว่า เราจำเป็นต้อง train และพัฒนานักเตะ 2 ประตูเป็นเรื่องดีสำหรับความเชื่อมั่นของเซิร์กเซ่ เราต้องการนักเตะที่มีความสดและผมขอแสดงความยินดีกับเขาด้วย นอกจากนี้กุนซือเลือดฝอยทองยังเอ่ยถึงอามัดที่จัด 2 แอสซิสต์ว่า เขามีความสามารถสูงแม้จะตัวเล็กเขาทำงานได้ยอดเยี่ยมมาก แต่เขาก็ต้องพัฒนาเช่นกัน เขามีจังหวะเกมที่ดีรุดฟานิสเตอรอยช่วยเขาได้มากในเกมแบบนี้ และตอนนี้เขากำลังช่วยผมแล้วสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของแมนยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปเยือนถิ่นเอมิเรตสเตเดียมของอาร์เซนอลที่มีเมเกลอาร์เตต้าคุมทีม และกำลังทำผลงานร้อนแรงจนพังงาดขึ้นมาลังรองจ่าฝูงของตารางณตอนนี้ โดยทัพปีศาจแดงครับยังไม่เคยบุกเก็บ 3 คะแนนในเกมลีกที่เอมิเรตสเตเดียมนับตั้งแต่ปี 17 แถมจะไม่สามารถใช้งานคอบบี้ไมนูและลิซันโดมาติเนสเนื่องจากติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ 5 ใบในเกมกับเอเวอร์ตัน อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังได้เป็นประจำทุกวันนะครับในช่องคุยลูกหนังกับแขมฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ